เป็นสะเก็ดเงินกินไก่หรือว่ากินไข่ได้ไหมตอนนี้เพิ่งเริ่มเป็นที่แขนค่ะ
เบื้องต้นนะครับไข่กับไก่เนี่ยอย่างที่เคยบอกไปว่าคนในกลุ่มของเรานะค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะครับแพ้เยอะนะครับ
อืม ค่ะ
เบื้องต้นก็เลยอยากจะให้งดไปก่อนอย่างไข่เนี่ยคนจะมีปัญหาในเรื่องแพ้ไข่ขาวบางคนกินไข่แดงไม่ได้บางคนกินไข่ขาวไม่ได้บางคนกินไม่ได้ทั้งสองแบบเลยบางคนไข่เป็ดได้ไข่ไก่ไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็เลยอยากจะบอกว่ามันดูลำบากแล้วก็แยกแยะลำบากนะครับบางคนพยายามเขี่ยออกอะไรเงี้ยผมเลยบอกว่าคุณตัดเมนูไข่ออกไปก่อนนะครับเบื้องต้นและไก่ก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดกินไก่แล้วมีปัญหาเนี่ยก็ตัดออกไปก่อนเช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าบางคนกินไก่แบบที่เลี้ยงเปิดได้แต่พอมากินไก่อุตสาหกรรมไม่ได้อันนี้มันจะมีปัญหาแบบวกไปวนมาเบื้องต้นก็คือตัดไปทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่ต้องกินไปสักระยะหนึ่งรออาการสะเก็ดเงินหายหรือดีขึ้นแล้วนะครับแล้วเราค่อยมาทดลองโดยการจดบันทึกก็ได้กินไปนิดนึงแล้วก็จดบันทึกว่ามันมีอาการอะไรไหมถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ได้เซนซิทีฟแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณเข้าไปก็ได้